ORNMYWAY.
เป็นไงบ้างคะทุกคนถูกใจไหม เอาวิวสวยๆจาก drone มาฝากนะคะ นี่ถ้าถูกใจนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe <laughs> ให้น้าด้วยนะคะทุกคนไม่งั้นเขาเสียใจนะ เดี๋ยวจะพาไป food court ที่ singapore นะคะ ที่ local ที่นี่เขาทานกัน เดี๋ยวจะพาไปทานข้าวมันไก่ร้านดังนะคะ คือทานร้านนี้นานมากแล้วค่ะ ไม่ได้มาทานจนจำรสชาติไม่ได้แล้วว่าเป็นยังไงไปเดี๋ยวเราไปเจอกันนะ ที่แม็กซ์เวลล์ค่ะ ถึงแล้วเดินมาไม่ไกลนะคะ คิวยาวมากทุกคน
Wow.
ได้มาแล้วค่ะ รออยู่สามสิบนาที อันนี้สั่งมาเป็นไซส์ M นะคะหกเหรียญ อุ้ยไก่นุ่มค่ะ อร่อยจริง น้ำจิ้มเปรี้ยวเผ็ดหอมขิง โอ้ยไม่กล้าทานเลยค่ะ กลัวหมด <laughs> จะไปสั่งใหม่ก็คิวนานไม่ไหวแล้วอ่ะ โอ้ยร้านนี้อร่อยจริงค่ะไม่ได้อวย โอ้ยไก่คือนุ่มมาก คิดว่าเขาน่าจะเอาไปปรับน้ำยาผ้านุ่มมาหรือเปล่าเนี่ย คือแม็กซ์เวลนี่อยู่ใกล้บ้านมากเลยนะคะ แต่ไม่ค่อยแทบจะไม่ได้มาทานตรงนี้เลยค่ะ เพราะว่าอะไรที่มันอยู่ใกล้ตัวไงเรามักจะมองข้ามไป <laughs> เดี๋ยวขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปไหนต่อหรือไปชิมอะไรต่อติดตามชมกันนะคะ
แรกหนึ่งร้านนะคะที่เราอยากจะแนะนำในวันนี้ คือนี่เลยปอเปี๊ยะค่ะ เครื่องแน่นๆแบบนี้นะคะ ถ้าเราชอบเผ็ดเราสั่งแบบเผ็ดได้เลยนะคะ ใส่ถั่วลิสงป่นลงไป แล้วก็มีไข่มีผักต่างๆนะคะ อย่าลืมมาทานกันนะคะร้านนี้เลยอ้อลืมบอกไปร้านนี้ได้รับ michenlin ด้วยค่ะ
มือใหม่หัดชิมหัดรีวิวนะคะ ยังไงก็อภัยให้นาด้วยนะคะ โอ้ยลมพัดแรง นี่ปอเปี๊ยะสดมาแล้ว ปอเปี๊ยะสดนี่สองชิ้นสองเหรียญแปดสิบเซนต์ค่ะ ถ้าเราจะสั่งกลับบ้านอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องบวกเพิ่มไปอีกยี่สิบเซนต์นะคะ แล้วก็กาแฟนี่เหรียญห้าสิบเติมพลังนิดนึง โอ้ย สายชิมอาหารนี่น่าจะไม่ใช่ทางนะแล้วนะ แต่เมื่อน้องๆขอมา น้าก็จัดให้จ้า ข้างในไส้เขาจะเป็นผักเนี่ยค่ะ ผักแล้วก็จะมีไข่ก็จะมีน้ำซอสของเขา ถ้าเราชอบแบบเผ็ดเราก็สั่งเขาแบบว่าเอาแบบเผ็ด เดี๋ยว ขอต่ออีกนิดนึง หยุดไม่ได้อร่อย ใครกำลังจะเดินทางมา singapore นะคะ แม็กซ์เวลอาหารเยอะแยะเลยค่ะ แต่มาวันธรรมดานะ น่าจะดีกว่า ถ้ามาเสาร์อาทิตย์มีหลายร้านเลยค่ะที่เขาปิด หนังไม่ต้องกลืนน้ำลาย ทานเผื่อแล้วค่ะ จะพาไปเที่ยวตรงไหนต่อตามชมกันนะคะ ที่นี่มีร้านอาหารไทยด้วยนะคะ เผื่อใครที่มาเที่ยว singapore หลายวันแล้วคิดถึงอาหารไทยค่ะ นี่มาทานได้เลยอยู่ตรงหัวมุมเลยค่ะ ร้านแรกร้านสีสเก แม่ครัวเป็นคนไทยค่ะ
และสถานที่ต่อไปที่เราพาทุกคนมาเที่ยวในวันนี้ก็คือ Supertree ที่ Gardens by the Bay นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมข้างบนกันค่ะว่าจะสวยงามขนาดไหน เราซื้อตั๋วผ่านออนไลน์มานะคะ ในราคา แปด เหรียญค่ะ กำลังรอคิวขึ้นไปข้างบนนะคะ โหอยากจะบอกทุกคนว่าตื่นเต้นมากเลยค่ะ เคยขึ้นไปที่นี่แต่นานแล้วนะคะ
ทุกคน มันเยอะ โอ้ย ใครกลัวความสูง มาเหอะ ท้าทายดีสนุก
และอีกหนึ่งสถานที่นะคะที่ขาดไม่ได้สำหรับคนชอบถ่ายรูปที่ต้องมานะคะ นั่นก็คือ Fort Canning ค่ะ อุโมงค์ต้นไม้ การเดินทางก็ง่ายนะคะ นั่งรถไฟสายสีแดงมาลงที่สถานีโดบิกอดค่ะ
วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยค่ะ โดยเฉพาะคนไทยเข้าคิวรอถ่ายรูปกันนะคะโหยรอไม่ไหวค่ะทุกคนเลยวันนี้ไม่ได้มีภาพสวยๆมาฝากเลย ขอโทษทีนะคะ
เดี๋ยวจะพาไปชิมอาหารอร่อยที่ไหนไปตามชมกันเลยค่ะ ความอร่อยอยู่ที่ใต้ตึกนี่เลยค่ะทุกคน
Market Food Center โอ้ยแค่เห็นโอ่งก็น่าทานแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวไปสั่งอาหารก่อนนะคะ ได้มาแล้วค่ะ พกช้อนมาเอง เป็นซุป ซุปห่าง เอ้ย อะไรนะคะ เขาเรียกซุปกระเพาะหมูค่ะ โอ้โห อยากจะบอกว่าเห็นน้ำใสๆแบบนี้นะคะ แต่รสชาติเข้มข้นมากค่ะ หอมพริกไทย หอมสมุนไพรมากเลยอ่ะ โอ้ย อร่อยทุกคน น้ำจิ้มจะบอกว่าเผ็ดมาก แซ่บ โอ้ย อร่อย อืม กระเพาะนุ่มมากเลยอ่ะ ร้านนี้เด็ด confirm เดี๋ยวขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่ไหนไป รอชมกันนะคะ
Wasn't something you said, you were so carefree. With all that's on my mind, you still find a way to get to me. I need a little sunshine. Oh, it's been a hard year. Had a lot of dark nights, yeah. And we're still waiting on some daylight to reappear. Na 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 na. Smoke to clear. Na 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 na. I need a little sunshine. Ooh, ooh, ooh.